ได้ยินไหมรักคำโตโต
สนับสนุนโดย betagro เพื่อคุณภาพชีวิต สวัสดีครับ พบกับรายการ The Song Cook รายการที่จะส่งต่อความรักความห่วงใยผ่านเมนูอาหารและเสียงเพลง ซึ่งแขกรับเชิญที่ทางรายการนัดไว้จะเป็นใครไปชมกันครับ
สวัสดีค่ะ โฟกัสจีรกุลนะคะ
วันนี้รายการของเราก็มีเพลงรักคำโตโตมาให้น้องโฟกัสได้ฟังกันครับ หลังจากได้ฟังเพลงรักคำโตโตจบลงไปแล้ว น้องโฟกัสนึกถึงเมนูอะไรครับ
นึกถึงเมนูไข่เจียวไส้กรอกค่ะ
แล้วรักคำโตโตคำนี้ทำไมถึงต้องเป็นเมนูไข่เจียวไส้กรอกนี้ล่ะครับ
เพราะว่าไข่เจียวไส้กรอกเนี่ยเป็นเมนูที่มันทำง่ายมาก
แล้วเมนูรักคำโตโตนี้น้องโฟกัสอยากจะมอบให้กับใครกันล่ะครับ
ส่งต่อเมนูไข่เจียวไส้กรอกนี้นะคะ ให้กับเพื่อนสนิทค่ะ
เมนูไข่เจียวไส้กรอกเป็นเหมือนเมนูที่ผูกพันกับน้องโฟกัสมาตั้งแต่เด็ก ถ้าเพื่อนสนิทของน้องโฟกัสได้ดูอยู่ ก็อย่าลืมมารับเมนูสุดคลาสสิกนี้ไปทานด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ แล้วกลับมาช่วงหน้าในอร่อยร้อยร้านกับ betagro ครับ
ได้ยินไหมรักคำโตโต
คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
มันเคยเคยแต่บอก
อาหารสื่อสารความรู้สึกดีๆให้กันได้ด้วยรักคำโตโต betagro
ได้ยินไหมรักคำโตโต
สวัสดีครับ อยู่กับชินเป็นประจำนะครับผมในช่วงอร่อยร้อยร้านกับ betagro นะครับซึ่งวันนี้ครับมาร้านที่เป็นร้านอาหารฝรั่งเศส ซึ่งผมบอกเลยว่าร้านนี้เป็นแบบ original เลยครับ ร้านนี้มีชื่อว่าโฟชองนะครับผมผมบอกเลยว่าครบทุกรูปแบบจะอร่อยแค่ไหน ตามชินไปดูเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับผู้ชมยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวจัดเมนูประจำร้านให้ผมเลยแล้วกัน
ได้ครับได้ครับเชิญนั่งก่อนครับ
นะครับนะฮะโอเค ได้ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับใครที่ชอบอาหารฝรั่งเศสนะครับผมบอกเลยว่าครบเครื่องมากนะครับวันนี้แต่ก่อนที่จะมาเข้าเรื่องอาหารนะครับต้องแนะนำให้รู้จักกับพี่อุยก่อนนะครับผมพี่อุยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อุยครับผมขออนุญาตถามคอนเซปต์ครับ
โอเค ร้านอาหารโฟชองนะคะ เป็นร้านอาหารของฝรั่งเศสดั้งเดิมนะคะ จากนั้นร้านก็ดัดแปลงปรับปรุงเมนูของตัวเอง กลายเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสที่มีคอนเซ็ปต์เป็นของตัวเอง
แต่ผมขออนุญาตถามอันนี้คือ
เป็น egg Benedict
อืม
นะคะ อันนี้ก็คือเป็น mille-feuille วานิลา
อืม
อ่ แล้วนี่ก็จะเป็นเอแคลร์ที่เป็นขึ้นชื่อของโฟชองก็คือ Paris Brest
นี่คือ signature เลย
อ่าโอเค เมนูนี้จะเป็น signature ของเราก็คืออ่าเป็น smoked salmon French toast เคล็ดลับจริงๆก็คือคือไข่ของเราเราเลือกใช้ไข่ของ betagro
ครับ
นะคะ โดยผิวเปลือกไข่เนี่ยเราต้องคัดสรรว่าเป็นผิวเปลือกไข่ที่สะอาดนะคะเนื้อไข่แดงต้องอามีสีส้มเกาะตัวกันดีๆ
อืม
ปราศจากสารเร่งฮอร์โมนนะคะแล้วก็ยาปฏิชีวนะนะคะ
ครับ นอกจากของคาวของหวานแล้วแน่นอนก็เครื่องดื่มที่นี่ก็ขึ้นชื่อ
เครื่องดื่ม วันนี้เราแนะนำเป็นโฟชอง Blend Tea
นอกจากอาหารอร่อยแล้วผมว่าก็จะมีกิมมิคการถ่ายรูปการอะไรอย่างนี้กันด้วยถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ลูกค้าจะชอบถ่ายรูปแล้วอัพลงเฟซไอ
อ่าลงไอจี
จ
ลง Facebook แล้วของร้านนะครับมีไหมฮะของมี Facebook
ี มีค่ะทั้ง Facebook แล้วก็ ไอ จี ก็คือชื่อเดียวกันก็คือโฟชองไทยแลนด์เข้าไปได้เลย
โฟชองไทยแลนด์เลยโทรมาจองอะไรอย่างนี้
โทรมาจองได้ค่ะอย่างที่สาขาเอ็มควอเทียก็คือเบอร์
ครับ
ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สาม หกศูนย์สามสามถึงสี่ ที่พารากอนก็คือ ศูนย์สอง หกหนึ่งศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์สอง ถ้าบอกว่ามาจากรายการ The Song Cook เรายินดีมอบโปรโมชั่นให้
โอ้โหทีนี้พี่อุ๋ยครับผมไม่ได้มามือเปล่าวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆจาก betagro มอบให้พี่อุ๋ยด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ายินดีครับ คุณผู้ชมครับใครที่วันนี้ยังไม่ได้เข้าไปดูเรื่องราวรักคำโตๆนะครับเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เบทาโกรโซไซตี้ นะครับส่วนครั้งหน้าชินและอร่อยร้อยร้านกับ betagro จะพาไปไหนติดตามชมนะครับรับรองว่าเด็ดเหมือนเดิมแน่นอนนะครับครั้งนี้ขออนุญาตไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย betagro เพื่อคุณภาพชีวิต
คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
มันเคยเคยแต่
อาหารสื่อสารความรู้สึกดีๆให้กันได้ด้วยรักคำโตๆ betagro
ไม่รักคำโตโต